ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นนะคะที่บอร์ดวอล์กนะคะ ก็ กลางทะเลสาบเลยจ้ะทุกคนนะคะ ที่นี่เรียกว่าคอตแลนด์รีสอร์ทบรรยากาศดีมากนะคะ ร้อนค่ะ แต่ว่าก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็มีลมเอื่อยๆ ทำให้การเดินเล่นของเราวันนี้รู้สึกว่าเหมือน relax แล้วก็ผ่อนคลายมากๆค่ะ ที่นี่ก็จะมีเรือนะคะ จอดที่นี่เยอะแยะมากมายนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรีสอร์ทค่ะ พี่รีมาที่คอตแลนด์นี่บ่อยมากๆนะคะ แต่ว่า โอกาสที่จะมาเดินที่บอร์ดวอล์กเนี่ยนานๆจะมาเดินนะคะ เพราะว่า ป้าก็ เดินไม่ค่อยเก่งนะคะ เพราะว่าผ่าตัดนะคะที่ขานะคะ เสริมกระดูกนะคะ ก็ทำให้การเดินได้จะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็จะค่อยๆเดินค่ะนะคะ เราจะ save ตัวเองไว้เวลาทำงาน คือเวลาที่ต้องไปซ้อมเต้นรำอะไรกันแบบนี้นะคะ ถ้าเราเดินเยอะก็จะทำให้เหนื่อย แล้วก็อาจจะมีการบาดเจ็บได้เวลาที่เราเต้นรำก็เนี่ยชีวิตของเราดิฉันบอกไว้ว่ามันไม่มีอะไรที่แบบว่า perfect หรือสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะยังไงแบบไหนนะ จะรวยจะจนนะคะ ก็ไม่ใช่จะตัดสินชีวิตว่าชีวิตเราจะสมบูรณ์แบบนะคะ บางครั้งการที่เราไม่ต้องร่ำรวยอะไรมาก แต่เรามีความสุข เรา มีเวลาได้พักผ่อนอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แค่นี้มันก็ทำให้ชีวิตเรา มีความสุขแล้วนะ ความสุขอยู่ที่ความพอใจจริงๆค่ะ ถ้าคนเราร่ำรวยมากมายแล้วแต่ไม่มีความสุขไม่มีความพอใจ ความสุขก็หาไม่ได้ นะเหมือนนักการเมืองอะนะที่กำลังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันชิงตำแหน่งกันเนี่ย นะ ร่ำรวยแต่เขาบางทีเขาก็หาความสุขไม่ได้นะความสุขของเขาอาจจะเกิดจากการสร้างภาพก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมคะ นะความสุขที่คุณคิดว่าคุณมีเพียงพอแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง นะความสุขอยู่ กับ ความทุกข์ความลำบากของคนอื่น นะกดขี่นะคนอื่นหรือเหยียบหัวคนอื่นขึ้นมาเพื่อตัวเองเป็นใหญ่แบบนี้มันจะมีความสุขไหมคะ ความสุขจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราพอใจแค่ไหนเท่านั้น แล้วเราจะพอไหม เราพอเพียงหรือยังนะคะกับความต้องการของเรานะคะนี่คือบรรยากาศที่คอตแลนด์รีสอร์ทนะคะ พี่รีเดินที่บอร์ดวอล์กนะคะตอนนี้คนก็เดินเยอะนะคะป้าก็เดินค่ะค่ะถือไม้เท้านะคะวันนี้นะถือไม้เท้าก็จะหันมาดูนะคะ <laughs> พี่รีเป็นพักๆนะคะป้า ตอน นี้นะคะพี่รีอยู่ไหนแล้วทำไมไม่เดินใกล้ๆป้าอะไรเงี้ยนะก็แบบ ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะป้าจ๋าเพราะว่า <laughs> เรากำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่นะแต่ป้าเข้าใจนะป้าเป็นผู้ชายที่เข้าใจแล้วก็ ให้เวลาหรือ